ดังจันทรสุดดวงร้อยเด่นอยู่บนฟากฟ้า ให้ผิวผุดผ่องดังทองทาบทาก็เหมือนเท
อย่าเพิ่งรีบกลับนะโยม
พธิดา น้ำผุดสลิง
อย่าเพิ่งรีบกลับอย่าเพิ่งรีบกลับ
พระ กำลังกระดังองค์นารายณ์มีฤทธิ์เรือร้ายตลอดตายระยกน้อมศักดิ์สิทธิ์องค์อิฐ สราฤทธิ์เดชเดชาให้บุญบันดาลนะสำหรับวันนี้ให้อาจารย์ชูเกษมและอวยพรเป็นก่อนต่อไป
ฉันเทศมันนานก็โกเวลาจะเกินพอจะหันนาประเมินต้องจบแล้วนะไว้โอกาสหน้า เคยฟังอีกที ไม่มรณาก็คงได้ฟังอีกไหมนั่นจะกาใกล้ไว้งานหน้าเจอกัน จะจากไกลโอ้ยอะไรโยมญาติ
ฮึบ เจิบ ฮึบฮึบ
จะจากไกลโอ้ยอะไรธรรมาอาจแต่ตัวฉันอาจต้องไปหลายวัน
จึบฮึบฮึบ
บอกเอ้ยบอกคุณโยมของฉัน
บอกยังไง
นึกกระดากลูกพระไม่อยากจะกวนใจ
ไม่อยากกวนใจแล้ว
นึกกระดากจะออกปากก็เกรงใจ
เกรงใจ
ว่าไอ้พระมาเทศไม่ได้หวังกอบโกย พระมาเทศไม่หวังกอบโกยโอ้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 ย
เป็นยังไง
อีกสักร้อยกันได้ไหม
เอาอีกร้อย
โอ้ยอ่อนใจ
อ่อนใจแล้ว
เรียกเท่าไรโยมก็ไม่ใจอ่อน
โยมไปหมดแล้ว
หรือรังเกียจฉันโยมจึงได้ผัดผ่อน
อย่างนั้น
หรือรังเกียจฉันโยมจึงได้ผัดผ่อนสงสัยว่าหลอน
เป็นยังไง
เก็บเงินซ่อนไว้ เทศนานเต็มที่โทโยมคนดีอีกสักร้อยก็ไม่ได้
เอาอีกร้อยไหม
หรือจะให้เทศจนขาดใจ โท โยมใจดำจริงหนอ หรือรูปพระชุกเกษมรูปรังไม่รอ
อย่างนั้น
หรือรูปพระชูเกษมรูปรังไม่รอโยมแม่โยมพ่ออย่าได้ทวงลี ลา ลาลา ลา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  หมดเวลา
หมดเวลาแล
ขอทำสัญญาไว้ก่อน
้ ว อย่างนั้น
โอกาสหน้าจะย้อนทุกท่าน โอกาสหน้าพบกัน
โอกาสหน้า
ให้ร่ำรวยกันหมดทุกคน
อย่างนั้น
ลาลาลา ลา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  ลา ลา หมดเวลา
หมดเวลาแล้ว อย่างนั้น
ขอให้โยมที่มาร่วมพิธีในวันนี
เป็นยังไง
้ จงร่ำรวยเป็นเศรษฐี
อย่างนั้น
มหาเศรษฐี
เออ
ถูกลอตเตอรี่
เออ
ถูกหวย
ถูกหวย
โชคดี ตลอดปี ตลอดไป
สาธุ ให้ร่ำรวย